สำหรับนักลงทุนที่กดไลค์ และกดแชร์นะ ค่ะ เดี๋ยวเราวันนี้รายการ Business Line Live ในแฟนเพจของ Facebook นะฮะเรามีข้อมูลเยอะมากเลยนักลงทุนสามารถไปฟังรายการย้อนหลังได้ตั้งแต่เทพคำนวณแล้วก็เด็กอนุบาลนะฮะเด็กอนุบาลในรายการทำยังไงที่จะเอาตัวรอดได้นะฮะลองไปฟังการแชร์ข้อมูลของเขาได้นะค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณธีรศักดิ์ ธนวรากูลนะคะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ที นะคะสวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับ พี่ม่อนครับ
ค่ะในส่วนของธนสยามแก๊สที่คุณธีรศักดิ์แนะนำใน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมื่อเช้านี้วันนี้ก็วิ่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาแล้วนะ
โอ้ เชียร์จะครึ่งปีแล้วครับพี่ ไม่ใช่เมื่อเช้านะครับเอ่อเนื่องจากราคามันถูก
<laughs> ขายเลยไหมเชียร์เสร็จแล้วขายเลย
ยะ สิบหกบาทครับพี่โอ้ให้มันคุ้มหน่อย
เอ้ยสิบห้าบาทก็ขายไปเถอะ
ใครขายครับ
ไม่รู้ใครมีพี่ก็ไม่มี
ได้ถ้ามีกำไร ถ้ามีกำไรก็ขายได้นะครับ เพียงแต่ว่าก็ราคาเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยก็คือ
ค่ะ
สิบหก บาทนะครับ ในตัวของสยามแก๊สครับผม
โอเคสยามแก๊สนะคะ
ใช่ครับ ถ้าขายแล้วไปซื้อตัวไหนนะครับขายแล้ว
อ้าวมีด้วยเหรอ
มีครับ มีครับ เอาไป เอาไปลงกับ ไอ วี แอล ต่อนะครับ ไอ วี แอล ต่อนะครับ ขายทำกำไรให้ได้ก่อนนะครับ
<laughs>
แล้วไปซื้อ ไอ วี แอล เพิ่มครับผม
อ๋อไปซื้อ ไอ วี แอล เพิ่มนะคะ
ใช่ครับ เพราะว่า เพราะว่าถ้าเราดูเอ่อสไตล์ที่ไอเอ่อตัวของสยามแก๊สเนี่ยขยับขึ้นมา ผมว่ามันมาจากด้วยเรื่องของตัว valuation ที่ถูกนะครับ แล้วก็ตัวของ
ค่ะ
ไอ วี แอล เองก็ยังอยู่ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะครับ ก็ทนถือนะครับ ทนถือ ไอ วี แอล ต่อนะครับผม
อืม อ่าขาย
ครับ
เอส จี พี ไปซื้อ ไอ วี แอล เพิ่ม
ตรง สิบห้า บาทขึ้นไปนะครับ เพราะว่าราคาเป้าหมายเราวางไว้ สิบหก บาทนะครับ ในแง่ของตัวพื้นฐานนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็สัญญาณมาแล้ว น่าจะสวยครับผม
อืม
ครับ
ทยอยขายเนาะอืมอืม
ครับใช่ครับ
โอเค วันนี้อัปเดตอะไรคะ
ก็ตัวของเอ่อ นะครับที่ที่แนะนำช่วงเช้านะครับวันนี้ถอยลงมานะครับ
สเต็กอ่ะ
แต่ว่า volume เนี่ยค่อนข้างบางนะครับ ก็ในแง่ของเทรนนะครับ มันมีสัญญาณที่ดีของการกลับขึ้นมาเหนือเส้น สองร้อย วันนะครับทำให้ภาพของสเตคอนนะครับสเต็กเนี่ยน่าสนใจนะครับ
สเต็กคอนค่ะ
ดูมีโอกาสนะครับ ขึ้นไปทดสอบบริเวณ ยี่สิบแปด นะครับ ยี่สิบแปด ดูแถวนั้นเลยแต่ต้องใช้เวลาหน่อย คิดว่าราคาที่ถอยลงมาเนี่ยน่าเข้ารับแล้วครับผม
ค่ะค่ะถอยมาตรงนี้รับนะคะรับที่ตรงไหนนะ
ใช่ครับ ครับ รับก็แถวนี้แหละครับ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบห้าจุด เจ็ดห้า แถวนี้นะครับ ได้ครับผม รับได้ครับครับผม
ค่ะค่ะ โอเค อ่ะ
ครับ แล้วก็ที่เห็นสัญญาณนะครับ ในช่วงบ่าย แล้วก็อาจจะลุ้นในวันพรุ่งนี้ได้นะครับ จะเป็นตัวของ บี ที ดับเบิลยู นะครับ บี ที ดับเบิลยู
บี
ทีดับเบิลยู
ทีดับเบิลยู อาร์ อาร์
ใช่ครับราคานะครับเขา ทะลุนะครับแนวต้านที่ สามจุดแปด เนี่ยขึ้นมานะครับทำให้ภาพในระยะยาวเนี่ยดูดีนะครับ พรุ่งนี้นะครับตัวของ บี ที ดับเบิลยู เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบบริเวณ สี่จุดสามศูนย์ นะครับแต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยมันขึ้นมาแรงไปนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าจังหวะวันพรุ่งนี้เนี่ย เปิดนะครับถอยลงมาสัก สี่จุดศูนย์แปด หรือ สี่จุดศูนย์สี่ เนี่ยน่าเสี่ยงรับมากๆนะครับไม่ต้องไล่นะครับแต่ว่ารออ่อนตัวลงมาแล้วเข้าซื้อนะครับหลุด สามจุดเก้าสี่ นะครับ stop loss ในแง่ของการซื้อเก็งกำไรตัวของ บี ที ดับเบิลยู ครับผม
อ๋อ ตัวแรงเนาะ กระโดดมาเลยเหมือนกันฟึดเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
อืม บี ทีดับเบิลยู
ก็ อัปเดตนะครับตัวของ เอ แคป สักหน่อยหนึ่งนะครับ เอ แคป นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ครับใช่ครับ
A cap อ๋ออ๋อลืมไปเลยพี่ลืมไปเลยอ่ะ
อ่าเรามองเอ่อขึ้นไปปิดแก็ปนะครับที่บริเวณ ยี่สิบสอง นะครับถ้าพรุ่งนี้เอ่อขยับขึ้นต่อนะครับมีสองจุดนะครับที่จะให้ขายก็คือ ยี่สิบสอง แล้วก็ไกลหน่อยก็คือ ยี่สิบสองจุดแปด นะครับใครที่มีเอ่อแถวๆ ยี่สิบจุดสอง เมื่อ
อาทิตย์ที่แล้ว
ยี่สิบจุดสอง ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับดู ยี่สิบสอง เป็นด่านแรกครับแล้วก็ ยี่สิบสองจุดแปด นะครับก็แถวนั้นออกหมดเลยครับผม
อ๋อ ใช่ใช่คุณเนี่ยคุณธีรศักดิ์แนะนำเมื่อวันพุธที่แล้วนะคะ
ก็แนะนำไปเสียวไปอะครับพี่ครับ
อ่ายี่สิบเรากดลงมาสิบเก้า ยี่สิบ สิบเก้า
ไม่ถึงไม่ถึงไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดครับไม่หลุดครับไม่หลุดครับ
เออ อ้าวเหรอใครหลุดอ่ะตาพี่เห็นว่าหลุด
ครับไม่หลุดครับ ไม่หลุดยี่สิบครับไม่หลุดยี่สิบครับจำได้ครับจำได้ครับเราลุ้นอยู่
อ่า A cap นะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็ตัวของ Earth นะครับวันนี้อาจจะถอยลงมานะครับแต่ว่า
อ่าไปดูเอิร์ธนิดนึง
ราคาเนี่ยผมคิดว่าถ้าถอยลึกอีกสักหน่อยหนึ่ง สองจุดหนึ่งสี่ หรือ สองจุดศูนย์แปด นะครับดูเข้ารับนะครับแต่ต้องใช้เวลาในแง่ของการฟื้นตัวหน่อยนะครับภาพเอ่อเรียกว่าในตัวของพื้นฐานเองมันไม่ได้เลวร้ายนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในเรื่องของประเด็นผู้บริหารที่ขายออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเริ่มเบาละนะครับเหลือแค่ว่าจะมีแรงเนี่ยกลับเข้ามาซื้อเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับผม
อืม อ่า ได้ค่ะ เอิร์ธนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับผมในตัวของเอ่อซีรีส์ M นะครับซีรีส์
ค่ะ
M เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งเจ็ด นะครับเอ่อยังรอนะครับการหลุดแนวรับที่ เก้าแปดสี่ นะครับ ค่อย follow short นะครับตอนนี้กรอบนะครับจะอยู่ที่ เก้าแปดแปด เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยอยู่ที่ เก้าเก้าสาม นะครับขึ้นไปทดสอบในช่วงสั้นเนี่ยมันก็จะมีแรง take profit ออกมาครับผม
อืม ค่ะ
ครับก็เลยรอนะครับเพราะว่าเรามองภาพใหญ่ยังไม่ดีนะครับก็รอจังหวะถ้าหลุด
ค่ะ
เก้าแปดสี่ แล้วค่อยเรียกว่า open short อีกรอบหนึ่งครับผม
ทองคำ
ทองคำดูถึงตอนนี้ดูจังหวะนะครับที่ถอยลงมาตรงนี้เนี่ยคิดว่าตัวของราคาทองเนี่ยถ้าคืนนี้นะครับ ทดสอบ หนึ่ พันสองร้อยสี่สิบสี่ หรือเส้น สองร้อย วันแล้วไม่หลุดนะครับ น่าจะมีลุ้นการฟื้นนะครับ ไปทดสอบ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ เหรียญอีกรอบหนึ่ง ทองคำยังแกว่งในกรอบนะครับ ยังแกว่งในกรอบเพื่อรอเลือกทางนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ถ้ามี position เนี่ยแนะนำเป็นฝั่ง long นะครับ น่าจะเรียกว่าลุ้นการดีดกลับได้ แต่ถ้ามี short อยู่การหลุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ การหลุด หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยสามารถเปิดด้าน short ได้ครับผม
อืม อ่าได้ทั้งบนทั้งล่าง short นะคะทองคำ
ใช่ครับ ใช่ครับครับผม
อ่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะเป็นรายละเอียดอัปเดตจากคุณธีรศักดิ์ ธนวรากูลนะคะ เอส จี พี ก็ได้นำตั้งแต่บริเวณ สิบสอง สิบสาม บาทนั่นเองนะคะราคาเป้าหมาย สิบหก บาท แต่ไม่ต้องถึงเป้าก็ได้ คุณธีรศักดิ์บอกว่าถ้าขึ้นไป สิบห้าบาทห้าสิบ ก็ทยอยขายได้ได้เงินแล้วเอาเป็นลงที่ ไอ วี แอล นั่นเองนะคะค่ะเดี๋ยวเราต่อเนื่องไป